Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มนึงมารีวิวนะ ชื่อว่าเตรียมพร้อมจิตใจก่อนวัยเกษียณนะครับ คนเขียนคือคุณซึเนโกะ นาคามุระนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจนะครับ คนเขียนนี่เป็นจิตแพทย์วัย ห้าสิบสี่ ปี ก็เขาก็เหมือนกับจะเตรียมเตรียมตัวเข้าเกษียณแหละ แล้วก็คนเขามาคุยกันเนาะคุยกับจิตแพทย์อีกท่านหนึ่งนะอายุ เก้าสิบสอง ซึ่งก็แปลว่าท่านผ่านวัยเกษียณมามานานพอสมควรนะก็เป็น wisdom นะ wisdom คล้ายๆเป็นปัญญา ผมว่าหลายคนที่ฟังผมก็อาจจะอยู่วัยนี้ด้วย หรือแม้กระทั่งท่านไม่ได้อยู่วัยนี้เนี่ย ท่านอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่อยู่วัยนี้ก็ได้นะ เพราะนั้นก็อาจจะเป็นประโยชน์ ผมอ่านแล้วได้ข้อคิดมา ยี่สิบเจ็ด ข้อนะครับ ลองมาดูกันว่าข้อคิดเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ ยิ่งยอมรับความแก่ชราได้มากเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นนะหลายคนเนี่ยไม่อยากยอมรับเนาะแก่แล้วก็แบบไม่ไม่ชอบก็เลยพยายามต่อต้านความแก่ชรา ซึ่งยิ่งต่อต้านความทุกข์ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น เขาบอกว่าให้ยอมรับนะความแก่ชราเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นนะครับ ข้อสองเลยครับ ความแก่ชราเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ความแก่ชราไม่ใช่การเจ็บป่วยอย่าไปต่อต้านนะครับ คือในหนังสือเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของการที่แบบหลายคนก็พยายามพยายามเนะจะพยายามจะไม่แก่ อาจจะเรื่องของของสภาพร่างกายก็ไม่ยอมรับว่ามันจะต้องถดถอยหรือแม้กระทั่ง เรื่องความสวยสวยงามนะผมก็เข้าใจนะ คือบางทีเราเราเคยสวยมาตลอด หรือเขาเคยหล่อมาตลอดเนี่ย มันก็จะมีความถดถอยนะ มันอาจจะสวยน้อยลงหล่อน้อยลง เพราะว่าหน้าตามีรอยผมขาวอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆผมว่านะสำสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าก็ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกที่จะพยายามทำตัวให้สดชื่นเนาะทำตัวให้สวยให้หล่อบ้าง แต่ว่าอย่าไปกดดันตัวเองนะบางคนเห็นตัวแล้วแบบอุ้ยน่าเกลียดจังเลย ฉันไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว หรือว่าไม่หล่อเหมือนเดิมแล้ว ซึ่งหนังสือเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเยอะๆก็ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เราไม่มีความสุขนะ ข้อสามครับ คนแก่เป็นนักแสดงสมทบ แค่ได้ช่วยคนหนุ่มสาวบ้างก็พอแล้ว คือมันเหมือนคนคนแก่เนี่ยเกษียณแล้วเนี่ยงานก็อาจจะไม่ได้ทำเหมือนเดิม ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่เราชอบใช้คำว่าหัวโขนนะเราเคยเป็นพระเอกเป็นนางเอกมาตลอดเนาะ ที่ทำงานเราเนี่ยโอ้โหเคยเป็นหัวหน้าเป็น ซี อี โอ เป็นเป็นผู้จัดการอะไรเงี้ยทุกคนก็กราบไหว้ทุกคนก็เคารพ พอถึงวันเกษียณปุ๊บไม่มีแล้วไง เขาบอกว่าต้องเข้าใจว่าเรากันตอนนี้เราไม่ใช่นักแสดงนำแล้ว เราเป็นนักแสดงสมทบนะ เรายังมีคุณค่านะครับ อย่าไปคิดว่าตัวเราเนี่ยโอ้พอพอเกษียณไม่มีคุณค่าละ เพียงแต่ว่าเรากลายเป็นคนที่จะคอยช่วย support support คือสนับสนุนเนาะคนหนุ่มสาวเขาอาจจะมีประเด็นมีปัญหา เราก็ให้คำแนะนำเขาได้นะครับ มาดูมาดูข้อสี่นะครับ คนแก่แม้พลังกายพลังใจจะลดลง แต่กิเลสก็จะลดลงตาม เราจึงสามารถใช้ชีวิตได้สบาย บางคนมองความแก่เนี่ยเป็นโอ้แย่ละถ้าฉันแก่เนี่ยฉันแย่แน่ เป็นความทุกข์แย่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะ พลังกายพลังใจมันลดมันไม่เหมือนคนหนุ่มสาวแน่นอน แต่ความกิเลสคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยมันก็จะลดลงด้วย นิ่งความสุขเนี่ยมันก็คือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นกับสิ่งที่เราเป็นจริงเพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเป็นจริงมันถดถอยแหละ เราไม่ได้ ไม่ได้เป็น ซี อี โอ เราไม่ได้มีพลัง เราไม่ได้มีกำลังกายกำลังใจเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้มันจะลดลงตาม เพราะฉะนั้น ก็สบายใจได้ครับว่าเราจะมีความสุขเผลอๆจะมากขึ้นด้วยซ้ำนะฮะ ข้อห้าครับ เราไม่ควรโดนครอบงำโดยเทรนด์หรือความคิดเห็นคนอื่นครับ เลือกสิ่งที่เราชอบจะดีกว่า ผมผมอยากจะสรุปด้วยคำสั้นๆว่าปล่อยวางแหละนะครับ คืออย่าไปคิดว่าโหคนนั้นเป็นคนแก่แล้วยังวิ่งมาราธอนได้ฉันจะต้องวิ่งได้ หรือว่าคนนั้นจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ อย่าไปอย่าไปติดตามขนาดนั้นนะ แน่นอนเราเราอาจจะมีคนชื่นชม เราอาจจะมีคนที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็อย่าอย่าโดนครอบงำอะอย่างที่หนังสือเขาบอกไว้นะ ครอบงำเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบไม่เป็นตัวของตัวเองเนาะ บางอย่างถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ย ทำใจให้สบายแล้วก็เป็นตัวของตัวเองจะดีกว่านะครับ ข้อหกครับ ค่อยๆปล่อยวางความสัมพันธ์ครับ เลิกที่จะพยายามควบคุมคนอื่นนะ คนแก่เนี่ยจะมีประเด็นปัญหาอันนี้ครับ ลูกๆนะ แล้วเลยเลยไปถึงหลานๆด้วย บางคนก็ลูกก็โตแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ บางทีเราก็พยายามทำไมลูกไม่ทำอย่างนั้นทำไมลูกไม่ทำอย่างนี้ หรือเลยไปที่ที่หลานทำไมหลานไม่เรียนอย่างนั้นแล้วทำไมหลานไม่เรียนอย่างนี้ ถ้าเกิดเราพยายามที่จะไปควบคุมคนอื่น เราก็จะทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยวาง ปล่อยวางความสัมพันธ์ไม่ใช่แปลว่าตัดตัดลูกตัดหลานนะไม่ใช่นะ เรายังหวังดีกับเขาได้ครับ แต่อย่าพยายามไปควบคุมเขานะเขาก็จะมีชีวิตของเขาเองนะครับ ข้อเจ็ดครับ ลดเป้าหมายหรือความต้องการตัวเองลงครับ เราจะมีความสุขที่ง่ายขึ้น พอถึงวัยเนี่ย ซึ่งเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับ ว่าความคาดหวังจะลดลงโดยธรรมชาติแหละ แต่ถ้าบางคนยังมีสูงอยู่ก็ต้องเตือนตัวเองนิดนึงว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับ อย่าไปคิดว่าอย่างงู้นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ บางทีเนี่ยผมว่าช่วงเกษียณเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน transition นะ ตอนก่อนเกษียณเนี่ยเราเป็นเบอร์หนึ่งขององค์กร เราเป็นผู้จัดการ เราเป็นผู้อำนวยการ เป็นคนที่ทุกคนต้องมาถามความคิดเห็นนะ เราก็จะพยายามบอกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วเราก็ต้องการทุกคนก็ทำตามเนาะ แต่พอเลยวัยหกสิบสำหรับคนส่วนใหญ่ก็เกษียณหกสิบเนี่ย เราเราบางทีมันมันยังติดยึดอยู่อะทำไมทำไมไม่ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีอำนาจแล้วไง เพราะฉะนั้นตัวเราก็ลดเป้าหมายลดความต้องการพวกนี้ลงด้วยเนาะเราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น ซึ่งสำหรับบางคนก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ข้อ แปด ครับ ถ้าเรามีอะไรมาช่วยค้ำจุนจิตใจสักอย่างหนึ่งเนี่ยความเครียดแค่ไหนเราก็ผ่านไปได้ ซึ่งผมว่าไอ้เรื่องค้ำจุนจิตใจเนี่ยของแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ เช่น บางคนก็มองมองลูกเป็นสิ่งค้ำจุนจิตใจ บางคนมองหลานมองเด็กๆมองอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเหมือนกับผ่านจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านหรือว่าจุดหลังเกษียณชีวิตหลังเกษียณของเรานะ ข้อ เก้า ครับ เพื่อนเยอะไม่จำเป็นต้องดีเสมอไปนะครับ ยิ่งเพื่อนเยอะยิ่งมีปัญหาเยอะเขาบอกคนแก่เนี่ยเออบางคนทำไมเราไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ไม่จำเป็นนะ เราไม่ได้นับจำนวนนะเรานับคุณภาพมากกว่าเพราะนั้นบางทีเพื่อนเยอะมันก็เหนื่อยนะ แต่สำหรับคนมีเพื่อนเยอะก็อย่าไปตกใจต้องไปตัดเพื่อนออกให้หมดนะถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเยอะแล้วดีก็ดีครับก็สนุกดีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนที่มีเพื่อนน้อย ว้าต้องไขว่คว้าละฉันจะต้องไปหาเพื่อนให้เยอะขึ้นไม่ไม่จำเป็นนะ เขาบอกว่าเพื่อนเยอะถ้ามันไม่ดีเนี่ยปัญหายิ่งเยอะเลยงอนกันมั่งอะไรกันมั่งเนี่ยผมว่าก็ก็จะลำบากนะครับ ข้อ สิบ ครับ ความเดียวดายไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องไม่ดี คือ เทรนกระแสบางทีเขาก็จะพูดถึงว่าเออเนี่ยคนแก่เขาอยู่คนเดียว ลูกหลานไม่มาดูแลอารมณ์แบบนี้พอพูดมากๆเนี่ยคนแก่ก็เริ่มกลัว แล้วพอบางทีอยู่คนเดียวบ้างก็รู้สึกแย่เนี่ยแย่แล้วลูกหลานทิ้งอะไรเงี้ย คือต้องบอกแบบนี้ว่าสำหรับคนเขียนนะ คนที่เขาเป็นจิตแพทย์วัย เก้าสิบสอง เนี่ยเขาก็อยู่คนเดียวครับ จริงๆ ลูกๆเขาก็อยู่บ้านข้างๆแหละนะครับ แต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันบางทีเขาก็ไม่อยากจะแบบต้องต้องต้องติดลูกๆอ่ะพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นการอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เรื่องน่าอายใดๆ ก็เป็นเรื่องโอเคนะครับ ถึงแม้ลูกๆเขาก็พยายามจะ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 เป็นเพื่อนนะเพราะฉะนั้นในในมุมมองของเขานะครับเขาก็บอกว่าบางทีมันมันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับสำหรับคนแก่ที่อยู่คนเดียว ผมเสริมให้นิดนึงก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าลูกหลานเนี่ยถ้าเป็นไปได้ อันนี้ผมเพิ่มให้นะ ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของ หนังสือนะ ผมว่าก็ให้เวลากับคุณพ่อคุณแม่ที่มีวัยชรา หรือว่าคุณปู่คุณย่าหรืออะไรก็ตามมากขึ้นก็ดีครับ เพราะว่าผมว่ามนุษย์ทุกคนน่ะ ถ้าเขามีลูกๆหลานๆแน่นอนอาจจะไม่ต้องถึงกับแบบว่าโอ้โหจะต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่กับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขามีลูกๆหลานๆหรือคนรู้จัก พูดคุยด้วยเขาก็น่าจะมีความสุขกว่าการที่เขาไม่มีใครคุยนะครับ อันนี้ผมเพิ่มให้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด ครับ การที่โดนคนบางคนเกลียดไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ธีมหนังสือคือคนแก่ปล่อยวางเขาเขาจริงๆนะผมว่ามันไม่ต้องพยายามด้วย คนแก่ผ่านชีวิตมาเยอะแล้วนะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือคนคนคุณหมอนี่ก็ เก้าสิบ กว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เออมันเป็นเรื่องปกติเนาะมันไม่มีใครที่จะมารักเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งโลกหรอกนะมันก็จะมีคนที่แบบมันไส้ไม่ชอบปล่อยวางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องใหญ่ สิบสองครับเลือกคบคนที่เราอยากคบสร้างความสบายใจให้กับเราครับก็เมื่อกี้เป็นธีมที่พูดแล้วว่าจำนวนเพื่อนไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเราแค่มีเพื่อนที่เราอยากคบเราคุยกับเขาแล้วเราสนุกเรามีความสุขก็พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบ โอ้โหต้องมีเพื่อน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คนไม่จำเป็นนะครับคบคนที่เราอยากคบถ้าใครไม่อยากคบก็ไม่ต้องคบก็จบนะอันนี้ก็จะเป็นเป็นสิ่งที่จะช่วยเราได้ สิบสามนะครับอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดเลิกคิดถึงอดีตและอนาคตมากจนเกินไปจริงๆมันเป็นคำแนะนำที่ไม่ไม่ได้ apply เฉพาะคนแก่นะผมว่าเป็นคำแนะนำที่ apply ได้กับทุกคนเลยคือถ้าคิดถึงอดีตนะเอาคนแก่เนี่ยนั่งคิดว่าตอนเด็กๆอยู่นู้นตอนสาวๆอย่างนี้ตอนหนุ่มๆอย่างนั้นอะไรเงี้ย มันก็จะเศร้าอ่ะมันก็จะแบบเสียดายมั่งอะไรมั่งเนาะหรือคิดถึงอนาคตว่าโอ้โหขนาดนี้จะเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเราอายุมากกว่านี้สักสิบปีเราจะเป็นยังไงก็กังวลไปอีกเนาะ อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ enjoy นะครับมีความสุขกับปัจจุบันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่นะครับคนหนุ่มสาวเนี่ยถ้าอยู่กับปัจจุบันได้ก็จะมีความสุขมากขึ้น สิบสี่ ครับคนอื่นก็คนอื่นครับตัวเองก็ตัวเองเลิกมาเปรียบเทียบกันได้แล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะจริงๆมันเป็น wisdom หรือเป็นปัญญาของคนที่อายุ เก้าสิบสอง เขามาเล่าให้กับคนอายุ ห้าสิบสี่ ฟังในหนังสือเล่มนี้แต่ผมว่ามัน apply ได้กับทุกวัยเลยการเปรียบเทียบเนี่ยไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยมีประโยชน์ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะทำให้เกิดความอิจฉามั่ง รู้สึกแย่มั่งนู่นนี่นั่นนะ มัน มันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคนอื่นก็คนอื่นตัวเองก็ตัวเองนะเลิกมาเปรียบเทียบกัน ข้อ สิบห้า ครับทำตัวให้ยุ่งเราจะได้ไม่มีเวลามากังวลอันนี้ก็จริงนะครับจริงๆคนเกษียณเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะให้มีกิจกรรมไม่ใช่ว่านั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลยนะ เอ่อแล้วแต่เลยครับแต่ละคนอาจจะมีกิจกรรมแตกต่างกันบางคนมีเพื่อนอย่างที่เมื่อกี้พูดไม่จำเป็นต้องเยอะเนี่ยก็อาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไปกินข้าวกับเพื่อนบ้างโทรคุยกับเพื่อนบ้างส่งไลน์คุยกันก็ได้นะครับกับลูกๆหลานๆกับใครต่อใครเนี่ยผมผมคิดว่ามีมีกิจกรรมให้เขาได้ทำเนี่ย ก็จะไม่ได้มีเวลามานั่งคิดเยอะนะกังวลนะลูกๆด้วยนะครับผมว่าลูกๆหรือว่าญาติพี่น้องเองเนี่ยก็ก็อาจจะต้องช่วยนะครับหรือบางทีเนี่ยบางทีจะบอกไปรอลูกๆหรือญาติพี่น้องอย่างเดียวเนี่ย บางทีเขาอาจจะงานยุ่งนู่นนี่นั่นใช่เราก็หากิจกรรมบางอย่างปลูกต้นไม้มั่งเลี้ยงสัตว์มั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์หรือว่า ชีวิตของเราอ่ะก็ก็น่าจะช่วยได้นะครับ ข้อ สิบหก ครับ การอยู่ในโหมดพร้อมทำงานตลอดเวลาเป็นสาเหตุของปัญหาหลายอย่าง คือบางคนคนแก่ก็อันนี้อันนี้พูดพูดเลยไปด้วยนะฮะ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานประจำวันนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีวัยเกษียณ เช่นเขาเป็นนักธุรกิจหรือว่าเขาเป็นเป็นเจ้าของบริษัท แล้วพอเริ่มต้นแบบทำงานหนักมาตลอด พอถึงเวลาแล้วเขาไม่ไม่ปล่อยอ่ะ ก็จะเครียดนะครับ อายุ เจ็ดสิบ แล้วยังต้องมาประชุมวันหนึ่งสามรอบกลับบ้านสามทุ่มอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเหนื่อยเกินไปนะครับ บางทีก็ต้องถึงโหมดที่ลดลงนะในเรื่องของการทำงานบ้าง คือไม่ไม่ได้แปลว่าต้องเลิกทำเลยนะ แต่ว่าก็ต้องรู้ตัวเองนะปล่อยวางแล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับลูกๆ หรือใครต่อใครที่เราไว้ใจนะครับ ข้อ สิบเจ็ด นะครับ เวลากังวลใจให้คิดว่าก็มันช่วยไม่ได้นี่แล้วนอนซะ บางทีคนแก่นอนไม่หลับอีก เพราะว่าคิดเยอะ โอ้ทำไมมันงั้นทำธุรกิจมันไม่ work นู่นนี่นั่น ก็บอกตัวเองก็มันช่วยไม่ได้นี่แล้วนอนนะครับ ก็ก็อยากให้มีสุขภาพดีเนี่ยการนอนสำคัญนะ การนอนสำคัญ สิบแปด ครับ สิ่งที่เราทำได้คือการทำตอนนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้น คือผมอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่ผมมาสรุปเนี่ยไม่ใช่ว่า โอ้จารย์ไม่เอาอ่ะ ผมยังอายุ ยี่สิบ เองฟังทำไม จริงๆแล้วมันมันเป็นสิ่งที่เราทำได้เลยตอนนี้เนาะ เนี่ยทุกเกือบทุกข้อเลยนะ ทำได้ตอนนี้ดีที่สุดพอแล้วครับ คือคือจบนะครับ เราไปกังวลก็ไม่มีประโยชน์นะครับ สิบเก้า นะครับ ยอมรับตัวเองอย่าเอาแต่โทษตัวเอง ถึงแม้ว่าเราจะทำผิดพลาดก็ตาม คนแก่เนี่ยต้องบอกว่าอายุผ่านผ่านมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีอะ มันจะมีเหรอครับที่ตั้งแต่เกิด หกสิบ ปีมาไม่เคยพลาดเลย มันมีมันต้องพลาดอยู่แล้ว แต่บางคนไม่ยอมรับตัวเองอะเอาแต่โทษตัวเองว่า ฉันไม่น่าเลยตอนนั้นยัง ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ มันย้อนเวลากลับไปก็ไม่ได้ แล้วจะเศร้าเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นทำผิดพลาดก็ยอมรับครับ อย่าไปโทษตัวเอง ยี่สิบ ครับ อยากทำอะไรก็ให้รีบทำเพราะชีวิตไม่มีความแน่นอน จริงๆไม่ต้องแก่ก็ได้ <laughs> ทุกคนเหมือนกัน อยากทำอะไรก็รีบทำ เพียงแต่ว่าคนแก่เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นภาพแหละว่าอายุมันก็จะแก่มากขึ้น เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรทำเถอะนะครับ ก็เป็นคำถามข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ลองถามตัวเองว่าถ้าจะตายภายใน ห้า ปีอยากทำอะไรก่อนตาย ก็เป็นการเตือนตัวเองนั่นแหละว่าเออเราอยากจะมีอะไรที่เราอยากทำบ้างนะครับ ก็ก็จะได้มีโอกาสได้ทำนะครับ ยี่สิบสอง ครับทำงานอดิเรกที่ต้องมีการเคลื่อนไหวเมื่อยังไหว เพราะอายุมากแล้วจะทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ยาก คือคนอายุเกษียณเนี่ยผมคิดว่ายังมีความพร้อมในด้านร่างกายอยู่พอสมควร ผมแนะนำนะ อันนี้อันนี้เชียร์เลยนะว่าถ้าใครอยากจะทำกิจกรรมอะไรที่มัน active หน่อยอ่ะก็เริ่มทำตั้งแต่อย่าไปรอตอนอายุ เก้าสิบเนี่ยมันมันเดินไม่ไหวแล้วเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรที่เคลื่อนไหวก็ก็ดีครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราแข็งแรงนะส่วนตัวผมอะ ผมก็เดินกับคุณแม่นะตอนเย็นๆเท่าเท่าที่ผมจะถ้าทำไม่ได้ติดอะไรเนี่ยก็จะพยายามไปเดินนะครับ คุณพ่อเองก็ก็ออกมาเดินข้างนอก ก็ผมว่านี่คืองานอดิเรกที่เกิดการเคลื่อนไหวนะครับ ยี่สิบสาม นะครับ เราควรมีงานอดิเรกทั้งที่ทำนอกบ้านและทำในบ้านทั้งสองอย่าง คือคนเขียนเนี่ยเขาเขาพูดถึงว่าเขาเคยทำงานอดิเรกนอกบ้านอย่างเดียว อย่างเช่นไปหาคนนู้นคนนี้ พอเจอโควิดนี่เขาเขางงเลย เพราะว่าเขาออกไปหาใครไม่ได้ แล้วเผอิญเขาไม่มีงานอดิเรกในบ้านเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า เออเขาก็เตือนเตือนคนแก่นะว่า เฮ้ยคุณหางานอดิเรกในบ้านด้วยดิ เผื่อบางทีเนี่ยเราเราไม่สามารถออกนอกบ้านได้ อย่างเช่นช่วงโควิดเนาะ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อยๆหรอก แต่ว่าก็ก็เตรียมงานอดิเรกในบ้าน เช่น คุณจะอ่านหนังสือ คุณจะทำอะไรบ้างนะในบ้านครับ ผมก็เตือนตัวเองเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงวัยเกษียณซะทีเดียวเนี่ย ผมมีงานอดิเรกนอกบ้านตอนนี้ก็คือการออกกำลังกาย เช่น การไปตีแบดนะครับ แต่งานอดิเรกในบ้านผมแน่นอนคือหนังสือนะครับ ผมก็ถือว่าผมโชคดีนะ ที่มีหนังสือเป็นเพื่อน แล้วผมก็เชื่อว่าผมก็คงอ่านไปตลอดแหละนะครับ อันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกในบ้านเนาะ มีฟุตบอลดูเงี้ยก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกในบ้านนะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ ครับ ถ้ามาถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วอย่ายื้อชีวิตจะดีกว่าครับ เพราะจะมีแต่ความทรมานโดยไม่จำเป็น คือจิตแพทย์คุณหมอที่เป็นจิตแพทย์วัย เก้าสิบสอง เนี่ยเขาก็บอกลูกๆไว้เลยว่า เฮ้ย ถ้ามันจะต้องแบบทรมานเขาอะถึงแม้ว่าจะยื้อชีวิตไว้อาอาจจะได้อีก สอง สัปดาห์ หนึ่ง เดือนเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเลย เพราะว่ามันมันทรมานไปก็เท่านั้นน่ะคือมีมีมีชีวิตเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง เดือน แต่ว่า หนึ่ง เดือนเป็น หนึ่ง เดือนที่ทรมาน เขาบอกอย่ายื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของเขานะ แต่เขาก็แนะนำบอกว่าอ่ะข้อข้อยี่สิบห้าเลย ควรบอกคนให้รู้ว่าถ้าถึงช่วงชีวิตช่วงสุดท้ายในชีวิตแล้วเนี่ยเราอยากหรือไม่อยากให้คนข้างหลังทำอะไรเกี่ยวกับการรักษาหรือเรื่องอื่นๆ บอกไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเช่น ถ้าต้องแบบใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยไม่เอาเพราะมันทรมานเปล่าๆหรือว่า ถ้าเราตัดสินใจว่าไม่อยากให้ปั๊มหัวใจก็บอกลูกหลาน แล้วลูกหลานก็จะได้ทำด้วยความสบายใจ เพราะว่าถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยเราเราจังหวะนั้นเราพูดไม่ได้ไง เราไม่อยากให้ทำนะ แต่ว่าลูกเราพูดไม่ได้ แล้วจะบอกให้แล้วลูกหลานจะแบบไม่ทำบางทีเขาจะรู้สึกผิดครับ ว่าแบบอืม จะปล่อยไปเลยเหรออะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกผิด แต่ถ้าเกิดพ่อหรือแม่เขาบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเข้าใจนะครับ เพราะนั้นบอกไว้ว่าจะให้ทำหรือไม่ให้ทำเนาะก็ตัดสินใจเอานะ ข้อยี่สิบหกครับ นี่คุณหมออายุ เก้าสิบสอง บอกว่าการจากโลกนี้ไปแบบคนเดียวไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่ประการใด คือเขาบอกว่าในหนังในหนังชอบชอบคิดว่าเออเวลาจะจากโลกนี้เนี่ยลูกๆหลานๆต้องห้อมล้อมอยู่รอบเตียงอะไรเงี้ยไม่ได้แบบจากไปแบบโดดเดี่ยวเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นเราจะไม่รู้ตัวแล้วแหละ เราไม่รู้หรอกใครมาอยู่ที่เตียงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่อยู่คนเดียวจะจากไปแบบคนเดียวก็อย่าไปรู้สึกเศร้าอะไรนะเพราะว่าเราก็แทบจะไม่รู้ตัวอยู่แล้วนะครับ พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเอาถ้างั้นต้องไล่ลูกๆออกไม่ให้มาดูใจอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับถ้ามีก็ได้ครับก็ดีแต่ว่าไม่มีก็เป็นเรื่องเรื่องปกตินะครับ ผมว่าสังคมญี่ปุ่นด้วยเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วก็ ลูกๆเขาก็ไม่ได้มาอยู่กับพ่อแม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นคุณหมอเขาก็เหมือนคุณหมอก็ยังมีชีวิตอยู่นะฮะแต่ว่าเขาก็เก้าสิบสองแล้วเขาก็เตรียมใจนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะก็เป็นข้อที่ทรงพลังก็คือว่ามรดกที่ควรทิ้งไว้ให้ลูกไม่ใช่เงินทองแต่คือความรู้ ผมว่าอันนี้ก็เป็นการเตือนใจจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเกษียณถึงบอกนะ เงินทองมีให้ลูกก็ดีครับแต่ผมผมส่วนตัวผมแล้วกันนะผมด้วยผมก็เห็นด้วยว่าผมว่าเงินทองอ่ะมีแล้วมันก็หายได้มันก็ลดได้ถ้าถ้าลูกๆเราไม่มีความรู้ละ เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็หมดครับเงินเท่าไหร่ก็หมดครับโดนหลอกมั่ง สะเพร่ามั่งอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันจะอยู่กับลูกเราไปตลอดกาลเลยนะมันคือความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ผมเพิ่มให้นิดนึงนะกันว่าส่วนตัวผมผมจึงค่อนข้างจะ invest แล้วกันเนาะลงทุนในเรื่องของความรู้กับลูกพอสมควรทีเดียวนะครับก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ละคนก็คงไป make judgment กันได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเล่มที่ผมชอบนะ หนังสือแปลแหละ เป็นหนังสือญี่ปุ่นนะครับเตรียมพร้อมจิตใจก่อนวัยเกษียณนะครับ เเขียนโดยคุณ ซึเนโกะ นากามุระนะครับก็ลองไปหาอ่านกันได้นะมีขายในร้านหนังสือทั่วไปของสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กส์นะครับ โอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.